สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jacky Family นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอกะปงนะคะ แต่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเราไปถามคุณแจ็คกี้กันเลย ไปเที่ยวที่ไหน
ครับสวัสดีครับ เราจะไปเที่ยวน้ำพุร้อนปลายพู่นะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆลองตามมาดูกันครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึง น้ำพุร้อนปลายพู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระหว่างทางเข้าจากข้างนอกเข้ามาก็ประมาณสัก10 กิโลได้นะจ๊ะนะ แล้วเรามาถึงที่ถ้าเรา จะมาให้ถึงจริงเราต้องเอาไข่ไปต้มด้วย เราก็ซื้อไข่มาเรียบร้อยละ1 ตะกร้า20 บาท ก็คือตกลูกละ5 บาท เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปต้มข้างในนู่น ก็คือเราต้องเดินจากตรงนี้ไปอีกนิดนึงก็ไม่ไกลอยู่ประมาณตรงนู้น ครับ ตามมาเลยครับ
Don't play with my heart, baby. You should have known from the start, darling. Play with fire, higher and higher. Let it go. Can't deny it for this night. Let it go.
สำหรับทริปนี้ผมก็ไม่ได้มา กับพี่จ๋าสองคนนะครับ ก็จะมีพี่โอมาเที่ยวด้วย ครอบครัวพี่โอ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีแม่แล้วก็มีลูกชายของพี่โอด้วย ครับตัวนี้เราก็มาอยู่ตรงทางเข้าระหว่างที่เราจะไปตรงน้ำพุร้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำพุร้อนก็มีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไข่ไปต้มด้วย ตามมาครับ
ใส่ยังเล็กก็ต้อง
น้ำร้อนจริง น้ำร้อนอาบไม่ได้
ร้อนจริงใช่ไหม ก็บอกแล้วว่าห้ามกระโดดนะลูก
ต้องมาช่วงหน้าร้อนนะช่วงหน้าหนาว
มันร้อน
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางเดินนะครับที่เราจะไป โซนน้ำพุร้อน ไอ้น้ำในคลองตรงนี้นะครับเมื่อกี้ลองเอานิ้วไปจุ่มดูแล้วมันร้อนนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็เล่นได้อยู่หรือถ้าคนไม่กลัวร้อนก็เล่นได้ มันจะร้อนช่วงแรกๆเดี๋ยวพอเราไปแช่ตัวลงสัก5 นาทีเราก็ปรับตัวได้ก็น่าจะอุณหภูมิพอเหมาะ โอ้มีดอกนี้ด้วย ดอกโต้ดอกโต้
เขาเรียกดอกอะไรนะ
โทษ
นั่นแหละ
ดอกอะไรนะ
โทษ
นั่นแหละนั่นแหละ ส่วนบ่อน้ำพุร้อนนะครับแล้วก็เห็นอยู่นู่นตรงที่เขาเอาไม้กั้นไว้นะน้ำพุร้อน ที่เราจะเอาไข่ไปต้ม
เหนียวไป
เมื่อกี้เขาแนะนำมาว่า ถ้าอยากได้เป็นไข่มะตูมก็ประมาณ10 นาที ถ้าไข่สุกก็20 นาที
แต่ถ้ากระโดดลงไปก็จะสุกทันที
ถ้าว่าไข่สุกก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไอ้ตาข้าวเหนียวข้าวเหนียวเรานอนทำไมตอนนี้ ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหม
อะไร
ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวตัวสีดำ
โอ้ยเหนียวน่าสงสาร
ส่วน นี้ก็จะเป็น คนเฝ้าน้ำพุร้อนเราต้องให้ความเคารพนะครับคนนี้ ครับ
เอาน้ำลายย้อย
ไอ้ ทำความเคารพทำความเคารพก่อนนี่คนเฝ้าน้ำพุร้อน
กินไว้ล้อโอ้ยล้อ
งง
จ๋ามา ในที่สุดเราก็ถึง น้ำพุร้อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตรงนั้นนั่นเอง ก็มีข้อห้ามนะครับห้ามนำอาหารเข้ามารับประทานภายในบริเวณรั้ว ห้ามใช้ภาชนะที่เป็นพลาสติกในการต้มไข่ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาอ้าว มีไหมสัตว์เลี้ยงอ้าวไม่มีนะ
ไม่มีตลอดไปไม่มี
นี่ไง
หมา
มีลิงหนึ่งตัว
แต่จะมีจระเข้อยู่ในมอนะ
ไอ้จระเข้ไม่มีค่ะลูก
จระเข้อยู่ไม่ได้มันร้อน
ร้อน
ไม่
ว่ายเลยเหรอ
อย่าว่ายลูกเราเป็นผู้ชายค่ะว่ายไม่ได้นะคะ มาว่าที่ทำไมร้อนอย่างนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นโซน น้ำบ่อน้ำพุร้อนนะครับโอ้วันนี้อากาศค่อนข้าง จะร้อนตามน้ำพุเลยตอนเนี้ย ตรงที่เรายืนอยู่นี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าไอของน้ำพุมันก็จะขึ้นมา แต่ว่ายังดีนะยังมีลมพัดเอื่อยๆเอาไปต้มไปต้มไปต้มมะบอกว่ารีบต้มมะอยากกินไข่
เวลาตอนขากลับอะพี่แจ๊ค
ของมะจะเอาแบบไข่มะตูมหรือเอาแบบสุก
อะไรนะคะ
มะต้องกินไข่สุก
ใช่อย่ากินไข่
เดี๋ยวจะลอง ใช้
โอ้ไม่ต้องค่ะ
มือเหล็ก จุ่มลงไปดูว่ามันจะร้อนสักแค่ไหน
จุ่มไหม
<laughs>
เหมือนน้ำร้อนเลยอ่ะอย่างนั้นน่ะ
น้ำร้อนสักประมาณสัก80 องศา
อุ้ย ร้อนนะลูกอย่างนั้นน่ะ
เอาจับเวลาอันนี้คือเที่ยง5 นาทีเราเอาสัก มาตูมไหม พี่จ๋าจะมาตูมหรือว่าเอาสุก
สุกเลย
เอาสุก20 นาทีนะจับเวลาไว้ นี่นะครับ แล้วก็วางลงไป
เว้ยเย่
เอาของน้าโอมาของน้าโอกี่นาที
ไปขอดูหน่อย
เอาสุกค่ะ
เอาสุกเลยเหรอสุกก็เท่า
ใช่ค่ะ
เรา
กันนะ
อยากสุกอ่ะ
น้องกินสุกค่ะ
น้องพูดภาษาเลย
ทั้งใต้ทั้งกลางค่ะ
ของน้าโออยู่สีแดงนะเอ้ยอยู่ฝั่งนี้นะ
โอเค
เห็นไหมฮะมันก็จะเดือดขึ้นปุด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 คือน้ำร้อนนะเนี่ย โอ้ร้อนร้อนร้อน น้องจะลงไปแช่ไหมจะได้ตัวขาวเอาไหม ไม่เอาเหรอ
ลืมเอาหมวกมาเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้ ร้อน
น้องหวาทำรีเสิร์ชเข้าไปดูรูปแล้วไม่มีหลังคาเลยก็เลยเตรียมพร้อมหมดเลย
หลังคาเนี่ย
ว่าดูในเน็ตแล้วมันไม่มีที่ลมเลย
บ้า เลย
ส่วนบรรยากาศทั่วๆไปนะครับของ น้ำพุร้อน ปลายผู้ ถ่ายฝั่งนี้ครับ
ปลายปากคู่ไม่รู้ปลายผู้รู้ปลายปากคู่ไม่รู้ปลายผู้เหรอ
ปลายผู้ใช่ไหม
ไม่ผู้
แหลมจน
สำหรับบรรยากาศทั่วๆไปของน้ำพุร้อนปลายผู้นะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ก็จะมีลำคลองไหลผ่านแล้วก็จะมีแอ่งที่เป็นแอ่งหลักที่ว่าเขาจะมาต้มไข่กันบริเวณนี้
ระวัง
ส่วนมากถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะมาอยู่ตรงนี้ฮะมาต้มไข่แล้วก็ จะมาอยู่แถวๆตรงบริเวณนี้ ส่วนที่เป็นคลองตรงนี้ปกติถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยคือน้ำเขาจะเยอะแล้วก็สามารถลงเล่นน้ำได้แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอย่างเงี้ยก็คือไม่น่าจะลงได้เพราะว่า
น้ำร้อนเหรอน้ำเย็นใช่ไหม น้ำอุ่นหมด
อากาศก็ร้อนน้ำก็ร้อนนะครับ
ใช่ มาลูกมาลูก
เดี๋ยวลองมาดูเพราะปกติตรงนี้คือโซนที่เขาเล่นน้ำนะตรงนี้
อ๋อแสดงว่าน้ำอุ่นถ้าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดน้ำ
เขาเล่นน้ำตรงนี้ มาแช่เท้าได้ครับ
อู้อยู่
อ๋อตรงนี้น้ำอุ่นๆแต่ร้อนร้อนใช้ได้อยู่
ใช่
ก็คือร้อน
บางคนเขาแช่เขาคงจะแช่เท้าอ่ะพี่
แช่เท้าได้แช่เท้าได้
เท้าได้แต่ว่าร้อน
ใครแช่มั่ง
รองเท้าผ้าใบทั้งนั้นเลยพี่
ถอดเราจะแช่เท้า ถอดเลยเราไม่กลัว
คงอยากแช่เท้าอ่ะ
โอ้เขาไม่ต้องเลยค่ะเต็มเป็นแผลอยู่โน่โน่โน่
แผลดีรักษาเลยจะได้รักษาเชื้อแบคทีเรีย
เป็น นี่พี่เพิ่งหายจากมือเท้าปากนี่ หมอบอกห้ามไปไหนนะคะ
เอาแล้วนี่
หายแล้วพี่แต่ว่ายุบหมดแล้วแต่ก็ต้องหยุด ไม่ติดผู้ใหญ่แต่ติดเฉพาะเด็ก ลองดูพี่ร้อนโอ้
โอ้
ร้อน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 
แสดงว่าร้อนจริงร้อนจัง
ร้อนจริงนะเนี่ย ร้อน ร้อนจริงไม่ร้อนแล้ว
ร้อนร้อนร้อนแต่ว่ามันจะร้อนสักประมาณ5 นาทีแรกเดี๋ยวพอสักระยะเราปรับตัวได้มันก็จะโอเคแล้ว
สักแป๊บนึง มันก็ไม่ใหญ่นั่นตรงนี้
คือตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้ว
เริ่มปรับ มันร้อนแต่ข้างใน แต่ผม
แต่ร้อนร้อนตรงนี้ก็ร้อน
ร้อนทางข้างบนด้วยหรอแบบร้อนก็จะร้อนเหมือนกัน
หนูว่าถ้าพี่จะ นั่งอ่ะนู่นเลยพี่หนูว่าร่มตรงนั้นมันร้อน
ร้อน ร้อน
ร้อน
ไข่สุกแล้ว
เอาไข่สุกแล้วอ่ะ
ยังครับเพิ่ง5 นาทีครับลูก
แป๊บเดียวลูก20
ใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ไม่ทำไมไม่มีปลาเลยนะ
โอ้โห
มันร้อน
ปลาไหนจะอยู่พี่แต่ตอนบอสมันอยู่ได้นะแต่ว่าทางโน้น
มันปรับตัวไม่ได้
ร้อนจริงๆด้วยลูก
ร้อนร้อนร้อน
มาม่าไม่ได้เอาร่มมาอยู่ในรถจริงๆด้วย
ระวัง
เราด้วย
อ๋อน้องอย่าไปลูกมันร้อน
อย่าไปหามา
ไปหามาทำไมร้อนมันร้อนลูกร้อนมาไม่ ร้อนร้อนจริงร้อนจริง น้องมันร้อนนะบ้านน้องใส่รองเท้านี่นะลูก
ขึ้นแล้วครับเพื่อนๆไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าอากาศก็ร้อนน้ำก็ร้อนแต่ว่าการที่เราต้องแช่เท้าลงในน้ำพุร้อนเนี่ยก็ช่วยกระตุ้น
ร้อน
เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะครับ เนี่ยรู้สึกว่าเบาตัวขึ้นรู้สึกว่าเบาเท้าขึ้นแต่ว่า ช่วงแรกๆอ่ะที่เราแหย่เท้าไปเนี่ยรู้สึกมันจะร้อนมากแต่ว่าพอนั่งสักพักนึงสัก พอร่างกายเราปรับตัวได้อ่ะ มันก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามาช่วงบรรยากาศดีๆอ่ะบรรยากาศแบบ เหมือนหน้าฝนหรือช่วงหน้าหนาวอ่ะคิดว่าน่าจะเหมาะกว่านี้คือมันไม่ร้อนขนาดนี้ แต่ตอนเนี้ย บรรยากาศร้อนมากแล้วก็น้ำก็ร้อนคิดว่าเดี๋ยวจะไปดูไข่ต้มก่อนดีกว่าว่า ตอนนี้15 นาที อีก5 นาทีว่าจะสุกได้หรือยังเดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นครับ
Don't play with my heart, baby. You should have known from the start, darling. Play with fire, higher
เอาละครับหลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะครับ เราก็มาดูกันว่า ไข่ของเราจะเป็นไงมั่ง แต่ดูลักษณะก็น่าจะ ได้แล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าร้อนมาก บรรยากาศก็ร้อนน้ำพุเอ้ยขออภัย น้ำพุร้อนก็ร้อน ร้อนมากครับตอนนี้เหงื่อชุ่มเลย นู่นครับ วัยรุ่นหนีไปอยู่ที่ร่มกันหมดละ เพราะว่าสู้แดดจะไม่ไหวฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บไข่ละ แล้วเดี๋ยวเอาไปแกะดูกันในที่ร่มว่า จะเป็นไงบ้างจะสุกไหม จะเป็นมะตูมไหม หรือว่ายังจะดิบอยู่เหมือนเดิมมาดูกันครับ สองสาวก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับตอนนี้ แล้วก็ ร้อนมากใช่ไหม ร้อนมาก ร้อนมาก คือในคลองเนี่ย
ล่มมากเลย
ขนาดน้ำร้อนขนาดนี้นะครับมีปลาไม่รู้ไม่ทราบว่าเพื่อนจะเห็นไหมปลาช่อนตัวโตๆเลยนะครับอยู่ตรงนั้นนะ4 5 6 ตัว
ต้องดูเลยครับ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
เดี๋ยวลองซูมดูนะ
ปลาดุกปลาดุก
มีปลาดุกด้วยนะ
เนี่ย
มีปลาดุกด้วยนะ
จะมีปลาอยู่ตรงบริเวณนี้
เอ้ย
ตัวใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่ใช้ได้เลย
จับสิครับแล้วมันหล่นลงไปทำไงอะครับ
ตอนแรกคิดว่าน้ำร้อนขนาดนี้ไม่น่าจะมีปลาอยู่ได้ครับแต่เขาน่าจะ
กระโดด ไปเดี๋ยวแล้วก็ไปจับปลาไง
ปรับสภาพร่างกายของเขาให้อยู่กับน้ำร้อนได้ตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ปลาวิ่งไปจับมาสักตัวเอามาเลี้ยงไง
ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเห็นไหมฮะ
ตัวใหญ่มากเลย จะโดดลงไปแล้วนะ
ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย
โดดลงไปแล้ว
แล้วก็เนี่ยมีผู้ชำนาญเรื่องปลาอยู่ตรงนี้หนึ่งคนครับเนี่ย
แม่เราจะลงหินก้อนเหล็กอยู่ไหนอ่ะ
เห็นไหมเขาบอกเขา จะลงไปจับปลาฮะ
กระโดดไปจับ
แต่ว่าคิดว่าลงไปจับเนี่ยไม่น่าจะปลาสุกนะคนน่ะสุกก่อน ตอนน้ำค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวเนี่ย
เอา
มันร้อนมันร้อน
ลูกหินอันเล็ก
อ๋อไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
ลูกหินอันเล็ก
เมื่อกี้เข้าใจผิดนะครับ ก็คือว่าเวลายังไม่ครบนะครับ ก็เลยหยิบมามันยังไม่ถึงเวลายังขาดอีกสักประมาณเกือบ10
ไปแล้วนะเพราะไม่เล็กนะลูกนั่นใหญ่
นาที ก็เลยต้องเอาไปวางใหม่แล้วเดี๋ยวก็มายืนรอตรงนี้
เหรอ เอา
นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้กินไข่แบบไหนกันวันนี้ โอ้ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับ
ร้อนมาก
ร้อนดีใช่ไหม ถามว่าร้อนไหมตอบว่า
ยันล่องตูด
<laughs>
เหงื่อไหล
ไม่เลยใช่ไหม ร้อนจนไหม้เลย น้องเจนว่าไง
ร้อนมากมาก
น้องเจนชอบอากาศร้อนไหมอ่ะ
ฟ้าจำผิดคนหรือเปล่า
เอาจริงเหรอเอาตอนนี้แล้วมั้งเนี่ย โนสน no care ร้อนยังไงก็นอนได้ ไปเดี๋ยวเราไป รออีก2 นาทีนะ รออีก2 นาที โอ้ย ผู้ดูแลสถานที่หลับสบายเลย เนี่ยรอเสียงดังโทรศัพท์ก่อนนะครับก็จะได้เวลาที่เราจะ ไปเช็คดูว่าไข่เราสุกหรือไม่สุกหรือยังไง ใกล้ละ อีกอึดใจเดียว โอ้โหนี่มีปลาเยอะมากนะในน้ำเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย เกือบแขนเลยเนี่ย ก็มีทั้งปลาดุก1 ตัว ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆ วัยรุ่นวิ่งหนีน้ำเลยฮะ มีลมละมีลมละ มีลมมาละ มีลมเริ่มมาละแรงชั่ว พี่สาผิวปากเรียกลม
ผมด้วย
ตอนนี้เปียกยันหนวดลูกน้องมา
อะไรครับอะไรครับลูก อะไรครับ
บ๊ายบาย
เอาบายบายอ่ะ
สวัสดี
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไหนลองบอกว่าที่เรามานี่คือที่อะไรครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ที่
น้ำพุร้อน
น้ำพุร้อนครับ
ปลายผู้
ไฟผู้
แล้วหนูจะมาทำอะไรมาต้มไข่อ่ะ
นะครับอันนี้ให้มาใส่กับน้องด้วยครับ
หนูมาทำอะไรครับมาต้มไข่อ่ะ
หนูมาต้มไข่ไหมลูก
ใช่ครับ
หนูไปดูยังว่าไข่หนูสุกยัง
ถ้าเป็นไข่ของหนูเกือบแล้วล่ะ
ไข่หนูจะสุกต่อเมื่อหนูต้องลงไปแช่น้ำครับ หนูจะแช่ไหมครับ
หนูแช่ไหมลูก
หนูจะได้สิทธิ์นั้นทันทีครับ
เอาไหมครับ
ไข่สุก
ไม่เอากลัวไข่สุก
เดี๋ ยวจะถีบลง <laughs> ไม่พูดเล่นพูดเล่นเราไม่ทำร้ายเด็กครับเราไม่ทำร้ายเด็กเราพูดเล่นอ้าวได้เวลาแล้วไปเราไปดูกันว่าไข่เราสุกทำไม ไปครับเราไปดูว่าสุกหรือยัง
นั่นยังไปอีกเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเล็กหยุดก่อน
ไป เราก็ต้องเดินฝ่า
เจ้าแมว
เปลวแดดเพื่อจะไปเช็คไข่ของเรา ว่าสุกหรือยัง
ใครผม
คือตอนนี้ที่เรามาเนี่ย บ่ายโมงครึ่ง
ใช่ครับผมก็มีนาฬิกา
นาฬิกาลูกกี่โมงกี่โมงครับ กี่โมงครับนาฬิกาลูกกี่โมงอ้าวไม่ตอบไปละ โอ้โหแดดมันร้อนจริงๆคือบอกเพื่อนๆไปก่อนว่าถ้าอยากจะมาเที่ยวในสถานที่แบบนี้ ให้เลือกมาช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายจะดีกว่านะครับเพราะมาติดเที่ยงเนี่ย อากาศมันค่อนข้างจะร้อนมาก คือมันไม่ร้อนเฉพาะอากาศอย่างเดียวนะมันร้อนจากไอของน้ำพุร้อนด้วย
ไข่สุกแล้ว
นี่ไงมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตะกร้าของ นักท่องเที่ยวอีกหนึ่งท่านแต่ของเขาเนี่ยตะกร้าทรงสูงหน่อยหยิบง่ายไอของเราเนี่ยมันต่ำๆก็สนนราคาตกตะกร้าละ20 บาทนะครับไข่ตกลูกละ5 บาทหนึ่งตะกร้ามี4 ใบ
ควันร้อนเข้าหน้าเลย
แล้วก็เนี่ย ได้กิน
รู้ยังว่ามันร้อน
ไข่ละได้กินไข่สุกละ
แม่ผมอยากเอาไข่ข้า
เอ้าหนูจะหยิบเองไหมหนูจะหยิบเองไหม
โอ้โห
หยิบเองไหมครับ
เอาไหมลูกร้อน
หรือว่าให้
ร้อนจริงไหมร้อนจริงไหม
คุณพี่ให้คุณพี่แจ็คกี้หยิบให้เหรอ
ร้อนจริง
ร้อนจริงไหม ยืนยันว่าร้อนจริง
ยืนยันว่าร้อนจริง
ร้อนจริง
แต่ว่าหนูกลัวไหมกลัวร้อนไหม
กลัว
กลัวร้อนอ่ะโอเคเดี๋ยวนั้นลุงหยิบให้นะพี่แจ็คกี้หยิบให้นะ
โอเคไหมครับ
โอเคไปเราไปหยิบกัน
ไปดูดิไปดูสิลูก ดูสิ
ของลูกอันนี้นะอันอยู่ฝั่งนี้ ชื่อเอาไป
ขอบคุณครับ
เอาอันใหญ่
นี่ไง
นี่แหละนี่แหละใหญ่สุดละทีนี้ของ
กินกันน่าร้อนนะจับดูว่าร้อนไหม
ลุง
จับไข่เลยร้อนไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไป
ไม่เอา
เราไปหาที่ร่มๆเช็คไข่กันดีกว่า
ใช่ร้อนมากเลยลูกมาดู
โอ้โหนี่ไอของไอน้ำพุเนี่ยมันจะร้อนมาก
มันจะร้อนมากคุณอุ้ยไข่ของใครอ่ะอันใหญ่อ่ะ
อันนั้นของเขาครับอันนั้นของเขาครับ
ก็เอามาด้วยสิครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะโดนข้อหาขโมยไข่ครับ เราเอาของเราก็พอแล้วครับ4 ลูกพออิ่มครับ
มาเดี๋ยวผมถือให้
ครับเราก็จะเดินไปตรงเส้นทางเดิม
เราจะได้กินแม่หนูถือให้เนี่ย
ได้กิน
เดี๋ยว หลังจากเรากินไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาตะกร้าไปคืนเขาเนี่ยเราคงจะกลับแล้วครับเพราะว่ามันไม่ไหวจริงมันร้อนมาก คือถ้าเป็น ที่ท่องเที่ยวที่อื่นที่เป็นคลองปกติอ่ะมันสามารถลงมาเล่นน้ำได้แต่ที่เนี้ยอากาศร้อนๆเรายิ่งเล่นน้ำอ่ะเราจะ
ไม่สนใจเลย
ร้อนหนักขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ ก็ไม่ไกลนะครับจากบ่อน้ำพุ กับลานจอดรถเนี่ยห่างกันสักประมาณ100 เมตรได้ เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเขา เดินทางมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย ก็เดี๋ยวเราเดินกลับไปแล้วเราไปหาที่ร่มๆแล้วเรา แกะไข่กันดูนะครับว่าไข่เราสุกไหม แล้วส่วนข้างบนตรงนี้ฮะก็จะมีร้านอาหารอยู่เนี่ย ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็โซนที่จอดรถฝั่งนู้นก็จะมี ร้านค้าแผงลอย ขายอาหารทั่วไปครับ ก็คือไข่ที่เราจะเอามาต้มเราก็ต้องสั่งมาจากตรงบริเวณตรงนู้นนะฮะ แล้วก็จะมีร้านขายติมร้านขายขนมอะไรพวกนี้ร้านขายน้ำ เนี่ยครับจะเป็นบรรยากาศทั่วๆไปที่เราจะมาเที่ยวยังน้ำพุร้อนปลายพู่ อย่างที่บอกนะว่าถ้าจะมาจริงแนะนำให้มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นจะดีกว่าระวังครับลื่นครับ เนี่ยฮะบรรยากาศ โดยรวมของ บริเวณลานจอดรถของน้ำพุร้อนปลายพู่ก็จะมีร้านค้า เนี่ยฮะร้านค้าเล็กๆจะมีร้านอาหารมีร้านขายขนมมีร้านขายไข่ ร้านขายน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ติดกับ ตรง
ขึ้นมาแล้ว
คลองน้ำพุร้อนตรงนี้เลย
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยว
น้อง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 เดี๋ยวลง
เดี๋ยวเรามาเช็คไข่กันครับว่า ไข่ที่เราต้มมันจะสุกหรือไม่เราก็ได้เวลามาแกะดูนะครับว่าไข่เราสุกไหม ก็คือซื้อจากร้านพี่เขาคนนี้ฮะเนี่ยฮะ
นี่ครับในต้ม กระสอบ
ของพี่เขาจะมีร้านอยู่ตรงใกล้ๆที่จอดรถนะฮะก็จะมีไข่มีขายน้ำ ก็ตะกร้านี้เขาให้ยืมนะครับเราไม่ได้เอากลับบ้านเพราะว่าเราซื้อไข่แล้วเอาตะกร้า พอแกะเสร็จแล้วก็มาคืน
บอกที่นี่มากางเต็นท์นอนได้นะครับฟรี
นี่ อ๋อกางเต็นท์นอนได้ด้วย
ครับถ้าไม่มีเต็นท์มาเช่าได้ที่นี้
หลังเท่าไหร่ฮะ
200 บาทกางให้เรียบร้อย
อ๋อเยี่ยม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 
ก็เมื่อกี้ก็กลับไป30 กว่าเต็นท์ก็กลับกันก็เอามาเองด้วย
อ๋อครับครับครับ
มากางเลือกสถานที่นอนได้เลยห้องน้ำมี2 ที่มีข้างบนนี้ก็มีข้างศาลาใหญ่
โอ้ดีเลย ครับดีเลยครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยมา
ครับผมมานอนได้เลยฟรีครับ
ครับครับดีครับ เนี่ยพี่แกก็จะขายพวกน้ำพวกขนมขบเคี้ยวนะครับแล้วก็มีไข่ที่จะเอาไปต้มยังบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเนี่ย1ตะกร้า4ใบก็20 บาทครับ
น้องคะ
ส่วนตะกร้านี้ต้องคืนพี่เขานะอย่าเอากลับบ้าน เอาทีนี้เรามาลุ้น
บ่อน้ำพุร้อนไปผู้นะครับ
ไปแล้วลูก
ครับน้ำพุร้อนปลายพู่ ลองแกะดูครับคุณจ๋า ว่าสุกไหม20 นาทีก็รอนะ
เดี๋ยว
ร้อนนะอ้าวเจน ถ่ายอยู่นะ
เห็นไหมร้อนจริงบอกแล้วไม่เชื่อร้อนจริงใช่ไหม
แต่ว่ามันร้อนนิดหน่อย
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนจริงเหรอบอกแล้วว่าอ้าว
ไม่สุก
ไม่สุกก็
ไม่สุกไม่สุก
สุกไหม
ไม่สุก
สุกไหม
ไม่สุก20 นาทีเนี่ย
มันไม่สุกต้มยังไงก็มันเป็นออนเซนอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ไข่ออนเซ็น
ได้แค่นี้ครับ
โอ้
เพราะว่าไข่นี้มันน้ำเลี้ยงไข่ขาวมันเยอะ
ก็คือได้
เราต้มยังไงก็ไม่ได้ถ้าเป็นพวกไข่เป็ดไข่ไก่บ้านสุกหมดเลย
ตาม อ๋อ
ถ้าเกิน18
อ๋อ
นาทีจะแข็งโป๊ะ เพราะว่าอันนี้น้ำเลี้ยงไข่ขาวมันเยอะของซีพี
แต่ว่าถ้าไม่ติดเปลือกนี่ถือว่า
โอเคครับ
โอเค
โอเค
เอาไม่เป็นไข่ออนเซ็นลูกเดี๋ยวเราไปกินเลย
เอาลูก กินกันได้เลย
เลิกไข่ออนเซ็น
กิน
กินกันได้มันจะอร่อยนะครับเนี่ย
เนี่ย ซื้อจากร้านพี่เขาบริการดีครับบริการเอ
ผมไม่ชอบกิน
ครับแม็กกี้
าแก้วมาให้แล้วก็มีแม็กกี้ให้ด้วย
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอาให้น้อง
เดี๋ยวเลยครับเชิญเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
กินที่บ้านได้
กินเลยเดี๋ยวค่อยเก็บทีละอย่าง
ครับ
ไหนจะถามอย่างไร
กินเลยลูกกินเลย
เห็นไหม
เดี๋ยวจะเป็นคนแรกที่จะชิม
ก็เหมือนไข่ลวกที่น้องกินไงคะลูก
มาดูกันว่ารสชาติจะ
พี่ จะกินนะครับ
อร่อยยังร้อนอยู่นะ
ร้อนดิพี่
ไม่
รุดเข้าไปไม่ได้นะคะ
เลยนะของ
เอาช้อนเหรอช้อน
เดี๋ยวปากพองบ้างดูก่อน
นี่ครับ
โอ้มีพริกไทยด้วย
นี่มันจะอร่อยด้วย
เดี๋ยว
เชิญเลย
ปากแกพองไหมพอแบบ
ร้านพี่ก็บริการดี
เข้าไป
เชิญเลยครับเชิญเลย
มากเนี่ยมีวัตถุดิบทุกอย่างแล้วก็มีอุปกรณ์ให
บริการนำเที่ยว
้พร้อมเลย
ครับ
ทะเลหมอก
ได้เลยได้เลย
เท้าช้างไม่เอาช้อน
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยมากางเต็นท์นอนกันดีกว่า
ครับผมมากางเต็นท์นอนได้เลยครับ
ครับ
จะเที่ยวภูตาจอก็มีรถมารับให้เต็มที่
อ๋อมีรถ แต่มันยังร้อน
อ๋อเขาคิดยังไงอะคะ
ก็ 8 คนถึง9คน
ใช้ช้อนไหมช้อนเดี๋ยว ท้องอ่ะ
ก็ 3,000
แม่อย่าเอาตะกร้าใหญ่อ่ะ
ไปรับไปกลับเรียบร้อย
เอาไปทำอะไรคะตะกร้าใหญ่
อร่อยไม่คาวเลย อร่อย
ไม่ข่าวครับอร่อยมาก
อร่อย ไม่คาวเลยแล้วก็มันไม่ได้ร้อนจนแบบเยอะนะมันร้อนร้อนพอดีพอดีอุ่นๆใช่ใช่
มันอุ่นๆใช่ปะ ตัวเล็กก็ชอบกิน ออกแต่ไข่แดงสุกแล้วนะ
อร่อยครับอร่อย
ไข่แดง
รสชาติอร่อยอร่อยครับเพื่อนๆ ก็20 นาทีก็จะได้ประมาณนี้คือตัวไข่แดงเขาจะสุกนะแต่ว่าตัวไข่ขาวยังเป็นความเป็นออนเซ็นอยู่ คืออย่างที่พี่ก็บอกนะว่าไข่ต้มที่เราไปต้มน้ำพุร้อนเนี่ยมันจะไม่สุกแบบไข่ต้มทั่วไปนะมันจะเป็นออนเซ็น คำว่าเป็นออนเซ็นก็คือเนี่ยจะลักษณะเป็นอย่างนี้ ก็คือจะมีความเหลวของ ไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงก็จะสุกเป็นก้อน
อยากถ่ายวิดีโอ
แล้วก็ กินได้เลย
เดี๋ยวลูก
เดี๋ยวจะกินไข่แดงให้ดู
นี่ไงนั่นไง
ถ้าพวกไข่เป็ดไข่ไก่บ้านไข่นกกระทาสุกหมด ไข่ซีพีอย่างเดียวไม่
อ๋อ
อร่อยเนื้อ
แปลกเนาะ
ครับผม
มันจะนุ่มหนึบ
ถ้าพวกไข่เป็ดไข่ไก่บ้านเราต้ม15 นาทีพอ
แล้ว
ถ้าต้มนานมันสุก
เนื้อไข่แดงจะหนึบหนึบส่วนเนื้อตรงนี้มันจะแบบ
มันนิ่ม
เหลวๆนิ่มๆอร่อย
อ๋อ อร่อย
คือตอนแรกคิดว่าจะคาว
กินกับโจ๊กอร่อยน่าจะอร่อย
มันหวาน
ไม่คาวเลย
อร่อยครับ ถ้าเราต้มกับเตาแก๊สที่บ้านมันจะ
ได้ความเค็มของ
แม็ก
แข็งด้าน
แม็กกี้แล้วก็ได้รสเผ็ดนี้เอาพริกไทย
กี้ พริกไทย
ลงตัวอร่อย
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
เอาไหมลูก
ผ่านให้10 กะโหลก เอาทีนี้
ว้า เลย
เดี๋ยว
เด็กอะไร
ก็ทุกใบน่าจะเป็น เหมือนกันทุกใบก็จะลักษณะเป็นไข่ออนเซ็น
เดี๋ยวเอาไปกินกับมาม่าที่บ้าน
ใช่อร่อยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเอากลับไปที่บ้านแล้วเราไปกินต่อ
ลองดูครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปกินต่อค่ะไปกินกับโจ๊ก
ครับ เอาไว้กินตอนเช้าก็ได้นะ
ได้ครับ
ตอนเช้าได้
ตอนเช้าเราเอาไปอุ่น
พรุ่งนี้เราต้มใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยว จะเอาไปกินกับโจ๊กอร่อยแน่นอน
แล้วก็มาใส่น้ำร้อนในแก้วแล้วก็กินได้เลย
น้องกินไหมน้องกินกับมาม่าก็ได้นะ
ไม่
เอาน้ำเลยบ้างเอาน้ำโค้กแก้วนึงครับ
กินมาม่าไหมคะ มาม่าไหม อยากกินอย่างมัน ไม่ใช่กินที่บ้าน
แต่ว่า ไม่ได้พูดไว้นะอร่อยจริง
ไม่
ไม่มีรสคาวเลยปกติรสไข่ลวกที่เราต้มอ่ะมันจะมีรสคาวนิดหน่อยแต่นี่คือไม่คาวเลยอร่อย
แม่ครับผมอยาก
อืม
สำหรับคลิปน้ำพุร้อนปลายพู่ก็จะประมาณนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะกลับมาแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็หลังจากที่เราชิมไข่ดูแล้วเนี่ย1 ลูกและอีก3 ลูกเนี่ยเราจะพากลับไปบ้านเอาไป ไว้ใส่มาม่าหรือเอาไปใส่โจ๊กตอนเช้าได้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับของช่อง Jacky Family ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิป ดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป ส่วนสำหรับคลิป น้ำพุร้อนปลายพู่ ของเราก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย